3 สิ่ง 3 เรื่องนะคะที่น้องๆอย่าหาทำถ้าไม่อยากโดนตรวจสอบเงินฝากในธนาคารนะคะ สิ่งแรกก่อนเลย ยอดเงิน 100,000 บาททุกคน ถ้ามีใครเคลื่อนไหวเงิน 100,000 บาท น้องๆจะโดนตรวจสอบยังไง เคลื่อนไหวเงิน 100,000 บาท เคลื่อนไหวไปแล้วก็คือโดนไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆกำลังจะเคลื่อนไหวเงินต้องระวังนะคะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวเงินข้อแรกที่ครูขึ้นเนี่ยไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ จ่ายชำระบัตรเครดิต สั่งโอนเงินนะคะรูปแบบบริการหลากหลาย หลาย ๆ ธุรกรรมแล้วกันที่น้องๆจะไปทำกับทางธนาคารนะคะโดยผ่านเงินในบัญชีเราเนี่ยนะคะ เคลื่อนไหวเงินอย่างนี้นะคะ ทุกคน statement ตัวนี้ทุกคนครูไปเช็ค statement มาแล้วนะคะ มีการเคลื่อนไหวเงินด้านออกตัวเลข 100,000 บาทนี้ครูเน้นเฉพาะด้านออกอย่างเดียวนะอ่ะด้านนี้นี่อันนี้คือด้านออก ด้านลูกหนี้ ด้านเจ้าหนี้คือด้านฝากสำหรับแบงก์ไทยพาณิชย์ ใครถือแบงก์ไทยพาณิชย์อยู่เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านออกของเราคือด้านลูกหนี้ ด้านถอนเงิน นะ นี่นะคะ เรามีการถอนเงินออกไป ไม่ว่าวันนี้น้องๆจะไปถอนหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือว่าสั่งโอนออกจากแอปธนาคาร เพื่อไปทำธุรกรรมกับ เรื่องราวต่างๆที่เรา มีไว้กับทางธนาคารยกตัวอย่างเช่น แค่จ่ายบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบเติมเงินก็คือจ่ายบัตรเครดิต แค่เราจ่ายบัตรเครดิต 100,000 บาท ฟังดีๆนะคะ คีย์แพงมากๆสำหรับเงินด้านออก ซึ่งน้องๆหลายคนยังไม่ทราบ มีการจ่ายเงิน 100,000 บาทออกไปเพื่อชำระบัตรเครดิต บัตรเครดิตนี่คือธุรกรรมหรือบริการ น้องๆไม่หลงประเด็นนะคะครูมีการจ่ายเงิน 100,000 บาท 1ถือเงินไปที่ธนาคาร 100,000 บาท 2. สั่งโอนแอปมือถือเนี่ยคืนนี้ 100,000 บาท ด้วยการที่ครูตั้งค่าวงเงินไว้ว่าสามารถโอนออกได้ 100,000 บาท ไปจ่ายบัตรเครดิต ถ้าน้องๆทำแบบนี้ลูก น้องๆจะโดนธนาคารที่น้องๆเป็นลูกค้าธนาคารกับเขาอยู่พูดง่ายๆ แบงค์ นี่เนาะนี่แบงค์ตัวนี้ค่ะ น้องๆโดนไทยพาณิชย์จัดส่งข้อมูลให้กับปปง.ค่ะ ภายใน 15 วัน เดือนหนึ่งส่ง 2 ครั้งสำหรับด้านออก ด้านออกคือด้านจ่าย แสดงว่าเงินฝากโดนตรวจสอบนั้นมี 2 หน่วยงานที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับเรา นอกจากสรรพากรจะดูแลในเรื่องของภาษีแล้ว เรากำลังจะโดนธนาคารเล่นงานส่งให้กับปปง.เรื่องความมั่นคงของชาตินะคะ แค่ 100,000 บาท ไปจ่ายบัตรเครดิตก็โดนรายงานให้กับปปง.แล้วแต่ธุรกรรมที่น้องๆทำวันนี้ครูยกตัวอย่างการทำธุรกรรม บัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์อันนี้คือเรื่องของบัตรเครดิตชัดเจนค่ะนะคะ มีการนำเงินสดมาจ่ายบัตรเครดิต เพื่อให้มูลค่าวงเงินกลับมาเหมือนเดิม ยอดเงิน 100,000 บาทโดนนะคะ อันนี้ต้องระวังนะหรือ มีการสั่งโอนเงินยอด 700,000 แสดงว่าตัวเลข 100,000 จนถึง 600,000 ก็โดน 700,000 ก็โดนค่ะ อันนี้สั่งโอนเงินนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันเลย โดนธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับปปง. คือด้านออก ด้านจ่าย ไม่ใช่ด้านรับ ชำระแค่บัตรเครดิตก็โดน ปกติแล้วจ่ายบัตรเครดิตกันเท่าไหร่คะ แล้วแต่วงเงินที่ได้ครูคะหนูมีวงเงินได้ประมาณสัก 200,000 หนูจ่ายประมาณสัก100,000จ่ายแบบนี้ทุกๆเดือนเลย100,000สามารถหาเงิน 100,000 บาทมาจ่ายได้ทำไมต้องใช้บัตรเครดิต ส่วนมากนะคนใช้บัตรเครดิตก็จ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายพอดีเท่ากับวงเงินที่ได้แต่ว่าไม่ใช่ limit 100,000 บาท ถ้าหาเงินมาได้ประมาณ 100,000 บาททุกๆเดือน เราไม่มีความจำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตก็ได้ ธนาคารเขาตีความอย่างนั้นนะปปง.ก็ตีความอย่างนั้นตัวเลข 100,000 ถ้าน้องๆไม่อยากโดนตรวจสอบ อย่าไปข้องเกี่ยวกับตัวเลข 100,000 ให้มากนัก แล้วยิ่งเป็นตัวเลขของการนำเงินออกไปจ่ายนะไม่ว่าจะอันนี้ครูยกตัวอย่างในเรื่องของจ่ายบัตรเครดิต ถือเงินสดไปที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารยอดเงิน 100,000 หรือตัวเลข 700,000 สั่งโอนเงินนะคะ ออกไปจ่ายบัตรเครดิตนะคะก็โดนอะไรลักษณะนี้อย่างนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าไม่อยากโดนตรวจสอบ ทุกคนนั่งดู statement ตัวเองด่วนเลย หนูดูแล้วส่วนมากโอนยิบย่อยยิบย่อยก็รอดไง ไม่โดนนะคะนึกออกใช่ไหมคะที่ครูบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมเตรียม statement มานะ ถ้าเราโอนยิบย่อยยิบย่อยเนี่ยโอนออกนะคะ โอนออกไปยังเรื่องราวต่างๆ ไปหาบุคคลต่างๆ หรือไปจ่ายบัตรจ่ายใบแจ้งหนี้จ่ายบัตรเครดิตอะไรของเราเรื่องราวต่างๆ จ่าย personal loan อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องราวธุรกรรมของเรานะคะ วันนี้เน้นเรื่องของด้านออก ข้อนี้นะคะ เน้นในเรื่องของด้านออก ด้านของฝั่งลูกหนี้ด้านถอนนะคะ ฉะนั้นน้องๆก็ดูนะว่ามีตัวเลขเท่าไหร่อย่างครูเนี่ยมีตัวเลขออก 1,550 35 250 1,300 อย่างเงี้ยครูแทบหารายการที่เป็นด้านออก 100,000 บาทไม่เจอเลยนะคะ ไม่มีค่ะ ครูก็ไม่มีด้านออก 100,000 บาทขึ้นไปไม่มีเหมือนกัน มีกันเปล่าครูดูแล้วก็ไม่มีตัวเลข 100,000 อันนี้ครูดูที่แบงค์ไทยพาณิชย์ ดูเป็นรายธุรกรรม ดูเป็นเรื่องๆดูเป็นวันๆแล้วแต่วันนี้เราจะมีเรื่องราวโอนออกไปเรื่องอะไร นี่เขาเรียกว่าธุรกรรมนะคะ ด้านออก ข้อ 2 ตัวเลข 2 ล้าน อันนี้คือแบงค์รวงข้าวครูริชี่ใช้ค่อนข้างบ่อยนะแบงค์รวงข้าว หลายคนก็เคลื่อนไหวเงินสีเขียวแบงค์นี้ หลายคนชอบแบงค์นี้มากๆอะไรเงี้ยหลากหลายความชอบนะคะ แต่ไปชอบเขามากเขาทำกับเรายังไงรู้เปล่าส่งข้อมูลให้กับปปงเหมือนกันค่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลย ไปชอบเขามากไปใช้เขาเยอะ ใช้แบงค์นี้เยอะมากเลยครูอ้าวแบงค์นี้ก็ส่งข้อมูลหนูให้กับปปงไงลูก โดนส่งยังไง และส่งให้สรรพากรด้วยนะคะตัวเลขเนี้ย2 ล้านเนี่ย โดนทั้งปปงแล้วก็สรรพากรแต่เมื่อสักครู่นี้ตัวเลข 100,000 บาทหลายครั้งโดนส่งให้กับปปงหลายครั้งรายเดือนถ้าเกิดใครมีการเคลื่อนไหวเงิน2 ล้านวันนี้พูดตัวเลข2 ล้านทั้งรายวันและรายปีอ่ะรายวันเป็นยังไงทุกคน ถือเงินสดไปที่ธนาคารวันนี้ เดือนสิงหาช่วงประมาณสักหลังวันที่หวยออกครึ่งเดือนหลัง <laughs> แล้วก็หลังวันที่16หวยออก ครูขาหนูถูกหวยได้เงินมา2 ล้านหนูถือเงินไป2 ล้านค่ะครูการถือเงินสดไปที่แบงก์กสิกรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราฟังนะคะทุกคนนะยกตัวอย่างต้องยกตัวอย่างนะคะถือเงินสดมาชำระบัตรเครดิต2 ล้านวงเงินพวกคุณเท่าไหร่กันหรือสั่งโอนเงินออกไปชำระเรื่องอะไรก็แล้วแต่สั่งโอนเงินไปยังต่างประเทศนะเส้นทางการเงินดูแปลกๆเนาะเขาว่าเราแปลกๆสั่งโอนเงินเข้าหาตัวเองไปอีกแบงก์หนึ่ง ถือเงินไปที่กสิกรเนาะเพราะว่าใกล้บ้านแต่ว่าอยากจะให้เอาเงินเนี้ยไปเข้าที่แบงก์ TTB เนื่องจากอยู่ไกลบ้านพฤติกรรมเราก็แบบคนทั่วไปเนอะก็แบงก์กสิกรมันอยู่หน้าปากซอยครูแล้วหนูก็มี book แบงก์นี้อยู่หนูเลยถือเงินไป2 ล้านไปฝากกสิกรแล้วหนูก็บอกกสิกรเลยว่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปที่ TTB เลยได้เปล่าธนาคารทำให้ธนาคารจะถามนะว่า ปลายทางของคุณเนี่ยเป็นใครอะแน่นอนเป็นตัวเรา1 2เป็นพ่อแม่ แล้วแต่นะคะ3โอนเงินไปต่างประเทศ4ไปทำการจ่ายบัตรเครดิตจ่ายเรื่องราวต่างๆโดนส่งให้กับปปงค่ะ ภายในวันที่7กันยาอันนี้คือยกตัวอย่างว่าครูอยู่ที่เดือนสิงหาช่วงปลายเดือนตัวเลข2ล้านนี้ธนาคารดูเป็นรายครั้งนะคะที่ครูริชี่พยายามมาบอกว่าตัวเลข2ล้านอะเป็นตัวเลขที่น้องๆต้องระวังเพราะมีหลายคนอารมณ์ว่าฉันอยากจะยื่นเสียภาษีอยากยื่นนะแต่ไม่อยากให้ใครล่วงรู้ว่าฉันมีธุรกรรมหรือเป็นคนที่ดูแล้วน่าจะเป็นเศรษฐี <laughs> เพราะความที่มีเงินเยอะๆเนี่ยกลัวจะโดนประเมินภาษีในอัตราสูงก็มีสิทธิ์คิดกันได้ถูกปะถ้าเราอยากจะหยุดความวิตกกังวลน้องๆต้องหยุดไม่ให้เคลื่อนไหวเงินเกิน2ล้านสำหรับแบงก์กสิกรและแบงก์อื่นๆลักษณะเดียวกันดูเป็นรายเลขที่บัญชีนะคะเนี่ยน้องๆดูเป็นรายเลขที่บัญชีค่ะครูขาแล้วหนูไปเปิดเลขที่บัญชีที่สาขาอย่างเช่นเดอะมอลล์บางกะปิที่ครูริชี่ชอบใช้แล้วหนูก็ข้ามไปเปิดออมทรัพย์ที่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิที่ครูริชี่อยู่เนาะก็โลตัสบางกะปิหนูข้ามไปเปิดอีกอันนึงได้ปะแบงก์กสิกรเหมือนกันหนูชอบเวลาที่หนูเกี่ยบัญชีลักษณะเกี่ยด้วยภายใต้แบงก์เดียวกันน่ะธนาคารส่งความมีพิรุธให้ใครส่งให้กับปปงนะฉะนั้นถ้าเกิดจะหาทำลักษณะเนี้ยไปไกลๆแบงก์หน่อย กระโดดจากแบงค์นี้ข้ามไปอีกแบงค์หนึ่งไปเลย อย่าไปเกลี่ยบัญชีด้วยลักษณะแบงค์เดียวกันแต่คนละสาขา เขาก็จะไม่งงหรอว่าทำไมมาเปิดเยอะจังเลขที่บัญชีคุณเนี่ยเยอะมาก ธุรกรรมหรือว่าพฤติกรรมที่น่าต้องสงสัยมันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะโดนแบ็คลิสต์ไปด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆแล้วเราเจตนาเกลี่ยบัญชีแหละ เพื่อหลีกเลี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งธนาคารส่งความมีพิรุธนี้ โดยพิจารณาบอกว่าไม่ต้องพิจารณาวงเงินเลยเว้ยพิจารณาดูแล้วมีพิรุธคนนี้ ส่งให้กับปปงเพราะว่าเรามีเจตนาอะไรสักอย่างหนึ่งเราถึงต้องการเกลี่ยบัญชีไปเลขที่บัญชีสาขานี้สาขานั้นสาขานู้นแต่อยู่ภายใต้เลขที่บัญชีเดียวอยู่ภายใต้แบงก์เดียวกันก็คือแบงก์กสิกรยกตัวอย่างการเกลี่ยบัญชีที่ดูเข้าข่าย การมีพิรุธ ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเข้ามาตรวจเรานะคะตัวเลข อย่างเงี้ยต้องระวังครูเลยยกตัวอย่างว่าตัวเลข2ล้านน้องๆควรจะทำยังไงข้อ1ผ่านไปตัวเลข100,000ตัวเลข2ล้านก็ผ่านสำหรับเกณฑ์การโดนตรวจสอบสิ่งที่3ที่น้องๆต้องหยุดถ้าไม่อยากโดนจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรและปปง400ครั้งและ 3,000 ครั้งน้องๆดูอย่างนี้เลยลูกการกระจายคุมยอดนะคะเป็นตัวอย่าง case study ที่ดีมากๆถ้าหนูมีการหยุดการเคลื่อนไหวเงินนะคะหนูต้องคุมยอดน้องๆหลายคนอาจจะคุมยอด control ยอดดังต่อไปนี้นะคะสำหรับแบงค์นี้กสิกรวันนี้หนูจะเช็ค statement แล้วตั้งแต่มกราคมจนถึงวันนี้ปัจจุบันเนี่ยหนูจะดูเลยว่าด้านฝากหนูอยู่ที่เท่าไหร่ด้านฝากคือด้านคุมยอดของเรานะคะกดดูได้นี่ statement หลายคนถ้าเกิดเล่น TikTok เล่น Facebook ได้ครูเชื่อว่าหลายคนก็กดแอปมือถือดูได้หรือ เดินทางไปที่แบงก์ธนาคารขอ statement เข้ามาดูนะคะเพื่อจะมาคุมยอด control ยอดว่าเราจะยุติการเคลื่อนไหวแบงก์กสิกรนี้เมื่อไหร่ดีด้านฝากของเราวันนี้เดินทางมาอยู่ที่399ครั้งเงินเดินทางมาอยู่ที่2,200,000อีก1ครั้งหนูจะโดนธนาคารกสิกรจัดส่งข้อมูลหนูให้กับทางสรรพากรภายใน31มีนาคมปีหน้าสิ้นปีนี้จะตัดวีคเพื่อส่งข้อมูลหนูหนูต้องหยุดการเคลื่อนไหวเงิน400ครั้งทันทีค่ะด้านฝากด้านเดียวไม่ต้องเอาฝากกับถอนมารวมกันนะคะข้อห้ามอย่าเอาฝากและถอนมารวมกันทำให้เราไขว้เขวเราแค่โฟกัสด้านของการฝากอย่างเดียวนะคะเนี่ยกระจายบัญชีนะคะหยุดเคลื่อนไหวบัญชีนี้เราไปเคลื่อนไหวบัญชีไหนก็แล้วแต่น้องๆน้องๆก็ต้องแจ้งลูกค้าแจ้งช่องทางการชำระเงินแปะ QR code สร้างอะไรใหม่เพื่อเข้ามาอีกอันหนึ่งอันนี้เราแค่หยุดไม่ให้แบงก์จัดส่งข้อมูลเราให้กับทางสรรพากรรายปีนี่คือเกณฑ์400ครั้งนะคะแต่ยังไม่รอดการตรวจสอบจากการที่โดนประเมินเรื่องอาชีพ ถ้าเขาเจาะตรวจเจอจากธุรกิจด้านอื่นๆของเราเกณฑ์ 3,000 ครั้งข้อเดียวกันเลยนะเกณฑ์ข้อ3นี้น้องๆต้องยุติได้แล้วนะคะสำหรับ400ครั้งและ 3,000 ครั้งเมื่อสักครู่นี้ครูขึ้น400ครั้งน้องๆต้องหยุดเคลื่อนไหวทันทีถ้าใกล้จะถึง400ครั้งเมื่อสักครู่นี้น้องๆมีการเคลื่อนไหวเงิน2ล้านแล้วนะคะพอถึงแต่ระดับ limit จำนวนครั้งที่400ครั้งเมื่อไหร่น้องๆโดนธนาคารแน่นอนค่ะจัดส่งให้สรรพากรเพราะว่าเกณฑ์นี้ดูที่จำนวนครั้งและจำนวนเงินคู่กันส่วนเกณฑ์ 3,000 ครั้ง ไม่ดูจำนวนเงินค่ะ ไม่ดูค่ะ อันเนี้ยน่าสนใจ หลายคนก็เคลื่อนไหวเงิน 3,000 ครั้งเยอะ เนื่องจากก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนเนี่ยซื้อลอตเตอรี่กับเราเยอะๆเนาะนะคะ วันหนึ่งก็โอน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 อย่างเดียวเลย ซื้อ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 จำนวนเงินมันก็เยอะจำนวนครั้งก็ถี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ไปเน้นหนักที่พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยด้วย บางทีก็ขายน้ำขายอะไรวันก่อนครูไปซื้อน้ำ10 บาท 20 บาท ครูก็สแกนจ่าย หมายถึงแม่ค้าพ่อค้าโดนตรวจสอบ ด้วยความที่มีลูกค้ารายยิบรายย่อยสแกนจ่ายวันหนึ่งโอ้โหวันหนึ่งสแกนจ่ายฉันยอดละ 10 บาท 20 บาท แต่จำนวนครั้งอ่ะดูรายปีแล้วมันถึง 3,000 ครั้ง จะถึงแล้วต้องหยุดเคลื่อนไหวแบงค์นั้นๆเลย ที่ครูพูดมาทั้งหมดในข้อ 3 เนี่ยมันเป็นเรื่องของจำนวนครั้ง ขออนุญาตสรุปเป็นดังต่อไปนี้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะจำนวนครั้ง 400 ครั้งหรือ 3,000 ครั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนครั้งที่เป็นหายนะ เป็นหายนะต่อพวกเรามากๆสำหรับคนที่ไม่อยากให้ธนาคารจัดส่งข้อมูลให้สรรพากรเลยครูหนูไม่อยากเลย เพราะเกณฑ์ 400 ครั้งเนี่ยมันจะต้องไปคู่กับ 2 ล้าน ส่วนเกณฑ์ 3,000 ครั้งเนี่ยดูแค่ครั้งก็เจ็บปวดแล้วนะคะ ไม่ต้องถึง 2 ล้านค่ะ วิ่งไปถึง 3,000 ครั้งโดยที่ไม่ดูเงินเนี่ยก็เจ็บปวดแล้วเนื่องจากจำนวนครั้งถึงเกณฑ์แบบเนี้ยด้านฝากโดนส่งให้สรรพากรทันทีโดยที่ไม่ต้องไปดูเงินว่าจะ 2 ล้านหรือเปล่า เหมาะสำหรับผู้ค้ารายยิบรายย่อยบาซิลบาซอยที่มีลูกค้าสแกนจ่าย วันหนึ่งสแกนจ่ายหลายรอบ 3,000 ครั้งเนี่ย ปีหนึ่งก็โอ้โหหลายคนก็ถึงเนอะเพราะว่ามีอาชีพให้ลูกค้าสแกนจ่ายจริงๆ อันนี้อยากจะเตือนให้ทุกคนระวังตัวนะคะ ส่วนการกระจายเงินเข้าบัญชีเพื่อคุมยอดแวตอยากให้ทุกคนยื่นเสียภาษีดีกว่า ถ้าคู่ค้าเราโดนตรวจภาษีแวตเราก็ไม่รอดหรอก สมมติว่าคนที่เขาได้รับโควต้าเราลอตเตอรี่มาปล่อยแล้วคนคนนั้นทำธุรกิจสีเทาด้วย คนนั้นโดนตรวจสอบลูก เวลาเขาตรวจสอบเส้นทางขาคู่เนี่ยเขาตรวจคนที่ทำธุรกิจกับคนนี้ด้วย หนูอาจจะมีโอกาสโดนประเมินในเรื่องภาษีแวต 7%ไปด้วย ถ้าหนูรู้ตัวติดต่อสรรพากรยื่นเสียภาษี แล้วก็ถามสรรพากรไปตรงๆเลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยโดนเปล่า เราจะได้สบายใจร้อยทั้งร้อยครูเชื่อว่าการรับสินค้ามาขายลักษณะคนที่ไม่ได้รับโควต้าเนี่ยจะโดนพิจารณาในเรื่องของแวต 7% เพราะว่ากฎหมายบางข้อมันต้องอ่านลึกซึ้งดีๆเนาะ อันเนี้ยต้องระวังกระจายบัญชี ถ้าเกิดเรามีอาชีพจริงๆ การจดแวตไม่รอด ขึ้นอยู่กับคู่ค้าของหนู ลูกศิษย์หลายคนมากระจายบัญชีนะ แต่ว่าไม่ค่อยรอด เนื่องจากคู่ค้าหรือว่าผู้ที่เราทำธุรกิจติดต่อเขาเนี่ยเขามีโอกาสโดนสรรพากรตรวจสอบหรือปปงตรวจสอบเนี่ย เวลาเขาตรวจสอบกันเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจสอบเราคนเดียวเนาะเขาก็ตรวจสอบเส้นทางรับเงินของเราอะเส้นทางโอนออกรับเงินของเราว่าไปยังบุคคลที่ศาลน่ะเป็นใครเนี่ยเขาสามารถเจาะคนพวกนี้เพื่อดึงข้อมูลมาตรวจสอบธุรกรรมธุรกิจที่ทำร่วมกับเราว่าเขาทำธุรกิจธุรกรรมอะไร กรณีคู่ค้าโดนลูกการกระจายบัญชีเพื่อเลี่ยงแวตไม่รอดนะคะลูกศิษย์ครูก็เตือนว่าไม่รอดหรอกลูกครูริชี่บังคับลูกศิษย์จดแวตนะวันก่อนครูยกตัวอย่างว่าลูกศิษย์ทำธุรกิจบน TikTok ได้รับใบกำกับภาษีจาก TikTok หรือยิง ad โฆษณากับบน Facebook มันจะต้องแจ้งตัวเลขบัตรประชาชนกับทาง Facebook หรือแม้กระทั่งเรียวลูกในเรียวได้รับเงินจากการปล่อยคลิปในเรียว เวลาเรากรอกธุรกรรมลูกเห็นไหมเขาต้องให้เรากรอกเยอะกรอกได้ที่บัญชีเงินฝาก กรอกตัวเลขบัตรประชาชนเลข ID เพราะว่าผู้ที่มีรายได้ลักษณะนี้ต้องกรอกรายได้เพื่อกรอกรายได้ปุ๊บสรรพากรเจาะ Facebook ปั๊บเราโดนไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่อยากโดนทั้งสรรพากรแล้วก็ปปงเรียกเราเข้าพบเรียกเราเข้าตรวจสอบ ให้ระวังด้านออกและฝากเป็นอันดับแรก ระดับต่ำสุดที่น้องๆต้องระวังสำหรับปปงคือ 100,000 บาท สังเกตดูเวลาไปเคลื่อนไหวเงิน 100,000 บาท ธนาคารจะสอบถามอะไรไหมเมื่อใดที่ธนาคารเอ่ยปากสอบถามลูกว่าเอาไปทำอะไร รู้ไหมเบื้องหลังนั้นเขาจัดส่งให้กับปปงอย่าไปโมโหเขาเนาะมารู้ทำไมเนี่ยความลับของฉันจะไปทำอะไรเรื่องของฉันเขากำลังจะต้องเตรียมจัดส่งให้กับปปงตัวเลขต่ำสุดของการส่งให้กับปปงเนาะส่วนตัวเลข2ล้านเกณฑ์เนี้ยจะดูทั้งปปงแล้วก็สรรพากรสรรพากรแน่นอนดูต่อปีด้านของฝากอย่างเดียวไม่ดูถอน ส่วนปปงเนี่ยดูเป็นรายเดือนค่ะดูทั้งฝากและถอนธนาคารจะดูนะคะและจัดส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกณฑ์พิจารณา2ล้านเนี่ยให้ดู400ครั้งสำหรับเกณฑ์สรรพากรโดนจัดส่งส่วน2ล้านเนี่ยต้องดู 3,000 ครั้งไหมก็มัน400ครั้งถึง 3,000 ครั้งเนี่ยก็ไม่รอดแต่ถ้าอยู่ๆมีการฝากเงินมีคนโอนตังมาให้เรา 3,000 ครั้งต่อปีเราก็ไม่รอดค่ะเพราะว่าเกณฑ์ 3,000 ครั้งนี้จะไม่ดูเงินเลยสักนิดเดียวไม่สนใจยอดคงเหลือนะอย่างเช่นยอดคงเหลือครูอยู่ที่26 บาท 12 สตางค์แต่ต่อปีรายได้ไปอยู่ที่400 ครั้งเงิน2ล้านครูโดนจัดส่งให้สรรพากรแต่ต่อปีตั้งเหลือเท่านี้โดนไหมก็โดนค่ะเพราะว่าไม่ได้ดูยอดคงเหลือ